สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มันจะเป็นเสาร์วันที่ 28 เมษายน 2567 พี่น้องพบพ้อกันตลาดนัดโคกระบือ อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ฝากประชาสัมพันธ์นะ ตันไอ้มีไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดใน Facebook Facebook Fanpage เดินดูวัวงามนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ มาชมบรรยากาศสดๆเหมือนกันนะ ทางไลฟ์สดใน Facebook นะครับ แจ้งวันหยุดใหม่นะครับ แอดมินหยุดจันทร์อังคารพุธนะครับ ออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ อ่ะ ไปเบิ่งนะครับ มื้อนี้มีควายเข้าสนามหลายเนาะ คึกคักอยู่นะครับ คึกคักอยู่นะครับ บรรยากาศคือครับ ขอบคุณครับผมครับท่านครับ มาแต่ไสนะครับ โอ้ มหาชัยนี่ครับ ครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ครับ เอา ครับ ไปเบิ่งเนี่ย มัน เดี๋ยวสิมาปั่นจักรยาน มานะครับ เบิ่ง มื้อนี้มีควายเข้าสนาม ได้กันมั้ง แม่ลูกจักบาทนะครับ แม่ลูก
แม่ลูกตัวนี้ฮ้อง 27,500 ครับ
27,500 นะครับ 27,500 แม่ลูก ลูกตัวผู้นะครับ แม่ลูก แม่สูงประมาณ 130 ได้ดอกเนาะ 27 ครับ เป็นควายหน้าตาดีนะครับ เล็บงามนะครับ เล็บงาม หน้าตาดี กำไลคาดขาหลังนะครับ เอา สวงแคบดี มีอ่างน้อยๆ ข้อใหญ่ หลังใหญ่นะครับ ใส่ได้อยู่ ใส่ได้นะครับ โคนหางใหญ่นะครับ ผู้หางใหญ่นะครับ ลูกก็หล่ออยู่นะครับ 27 นะครับ 27 อ่ะ เป็นควายขนาดกลางๆ เนาะ ปีนบืนใส่ 130 ได้อยู่ดอก 127 บวก 130 ลูกแรกนะ สดๆ ลูกแรกนะ คมนี่จักบาท
คมนี่ฮ้องไว้ 29,000 ครับ
29 29 เนาะ 29,000 เป็นควายเหล่าเก่าเนาะ คมนั่นนะครับ
แม่ผสมแล้วครับ
ครับ แม่ก็ผสมแล้ว อันนี้ คมลูกผู้อนาคตดีอยู่ <laughs> อันนี้น่าจะลูกสอง ลูกสาม ลูกสอง
สองครับ
สามกำลังไปนะ ผสมแล้ว แม่ผสมแล้ว แม่ลูก ลูกตัวเมียนะ แม่ผสมแล้ว ท้องที่สามนะครับ ท้องที่สามในท้องนะครับ 29,000 นะ อันนี้ 27 คมหน่อย 27 นะครับ เล็บงามเนี่ย เป็นควายเหล่าเก่า แต่ว่าเล็บใส่ได้อยู่ เล็บใส่ได้อยู่นะครับ หน้าตาดี ข้อใหญ่ หลังใหญ่นะครับ ใส่ได้นะครับ เป็นควายเจ้าเนื้อนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
093 ครับ
093
408
408
5124 ครับ
5124 นะ มาแต่อำเภอใด
ยางตลาดครับ
เอายางตลาดพี่น้องนะครับ อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เอาไปทางพุ้นละ ทางโพนทอง ร่องคำ กมลาไสย ยางตลาดพุ่นนะ กันทรวิชัย ทางพุ่นพี่น้อง เส้นนั่นนะครับ พุ่นละ โซนพุ่นนะ ใกล้ๆ พี่น้อง โซนนั้นใกล้ๆ พุ่นสนใจนะครับ อ่ะ ครับ ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
นะ
เต็มรถแม่
แต่ยางตลาดพี่น้องครับ แต่ทางผ่านใกล้ๆ กับ โอ้ เป็นควายงามเลย แม่นี่ มีคนขายกัน 140 สาวน้อย ก็มีคนขายครับ งาม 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 ครับ งาม สายพัฒนา มีคนขาย มีคนขาย140บวก สูงครับ สวัสดีสองท่านครับกำลังรับชมอยู่นะครับ บ่เห็นคนขายบ่มีคนขาย เล็บดีอยากดูราคา ครับอยากดูราคาแต่ว่าบ่เห็นคนขายบ่มีผู้ใดแสดงตัว นะครับหางดีนะครับสูงใหญ่140บวก143บ่มีเจ้าของ
3,500
13,500นะครับ สายขุนสายขุนสายเนื้อสายขุน
นั่น 15,500
13,000 อันนี้15,500นะครับ ควายผู้ควายผู้นะครับ สูง125ดอก สูงประมาณ125
ตัวนี้ตัวเมีย
ครับ
14,500
14,500นะครับเป็นควายเหล่าเก่าเป็นควายเหล่าเก่าครับ เอาปล่อยแปะ ตัวละหมื่นตัวละหมื่น หมื่นหน่อยๆหมื่นหน่อยๆครับ หมื่นเขียดเลียดครับ
อันนี้แม่ผสมแล้ว
แม่ผสมแล้ว เอ้า อันนั้นลูกคนหนึ่งหรือว่า
ตัวนี้ลูกตัวนี้
แยกลูก โอ้ยอันนั้นแยกขายแยกนะอันนี้แม่ผสมแล้วแม่ผสมแล้วสูงประมาณ125ครับ ครับค่าจังหวัดนั่น
22,000
22,500เป็นเอาแม่ผสมแล้วนะครับ มีลูกชายเพิ่น มีลูกชายเพิ่นนะครับแม่ผสมแล้วสูงประมาณ120บวก125 120บวก125นะครับ22,500
แม่ลูกลูกตัวแม่
แม่ลูกลูกตัวเมียสูง125กัน120บวก125มัน เอาลูกหางดอก คมนี่จังหวัดเนี่ย33,000นะ ลูกสาวหางดอก
แยกแม่20,000
แยกแม่20,000พี่น้องนะไปเป็นโคม33,000พี่น้อง ลูกขายเป็นเนื้อนะครับ ควายงามของผู้ใดเนาะควายงาม ควายงามของผู้ใดบ่มี
อันนี้เจ้าของเป็น
เสียเพิ่น
อันนี้มีแค่นี้ครับ
ครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
082ครับ
082
301
301
9669ครับ
9669พี่น้องครับสนใจโทรมาสอบถามนะ ไฟอยู่กุดบะอยู่
พูดว่าครับ
ไฟอยู่กุดบะพี่น้อง อยู่กุชินารายณ์นะครับอยู่ไกลๆพี่น้องนะครับ
เอาไปมันนั่นสายเก้าเจริญ
อยู่ในท้องมัน
เป็นลูกสายเก้าเจริญครับพอ
ตัวนั้นเหรอตัวไหนโอ้ตัวนี้บ่
ตัวนี้
ตัวนี้
ในท้องมันไปผสมมันไป
ในท้องเอาใบผสมมัน
แมน
อยู่ในท้องมันเป็นสายเก่าเจริญพี่น้องนะครับทับพ่อดีมาให้นะ ทับพ่อสายพัฒนามาให้อยู่นะครับ เอาสนใจก็โทรมาสอบถามมัน
ตัวนั้นนี่ได้เจ้าของกัน
มีเสียงอ๋อเพิ่นได้กันเลยเพิ่น ได้กันเลย เพิ่นขายแล้ว เพิ่นขายกันแล้ว ควายงามเพิ่นขายกันแล้ว เสียดาย อยากรู้ราคาอยู่ ว่าเพิ่น
ร้อนร้อนร้อน
ค่ายากไปเฮ็ดเพิ่นค่ายากไปเฮ็ดใบอยู่ นะครับ ข้าอยากไปเฮ็ดใบอยู่ ไปยางเลาะเบิ่ง ทางพุ่น ครับ มีสายย่อๆด้วย ครับ มีสายย่อ ทางผีมีไฟงามมาเนาะครับ บรรยากาศซื้อขายก็คึกคักอยู่นะครับวันนี้นะครับ ซื้อขายคึกคักอยู่นะครับ มีเห็นนับเงินอยู่นะ นับเงินเฮ็ดใบกันอยู่นะครับ ยิ้มเนี่ยอยู่ แสดงว่า พอได้ค่าน้ำมันอยู่ดอกนะครับ พอได้ค่าน้ำมันอยู่ดอก ซื้อขายแลกเปลี่ยนกันนะครับ สวัสดีทั้งเจ็ดท่านนะครับ ที่กำลังรับชมอยู่นะครับ แม่ลูก ลูกดอน โอ้ จมูกฉีกนะครับ แม่จมูกฉีก แม่จมูกฉีก ครับ สนเข้าใหม่แล้วนะครับ แต่ว่า ห้อยเก่ามัน จมูกฉีก แม่ลูก ลูกดอน งามนี่ แม่ใหญ่อยู่ แม่จมูกฉีก แม่จมูกพัง ไปเบิ่งสายเขากันนะ แม่มาน แม่มาน ใหญ่ๆ นี่ค่าจักบาทนะครับ
50,000
50,000 อ่างใหญ่อยู่ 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 เอาเด็กหน่อย เด็กหน่อย เด็กหน่อย
ส่งคุยกัน
ลองส่งคุยกัน
มองเอา 50,000 นี่
50,000 เด็กน้อยจักบาทครับ เด็กน้อย
4,000 14
14,000 นะครับ
มา มาหวาน อย่าไปเลย
บอกผู้นะครับ 14,000 คู่ครับ หมอนี่ลอย ครับ ขายสิน
ท้อง ท้อง ตรวจท้องเลย
ประกันท้อง
ประกันเลย
ครับ พันลอยกับนี่ครับ
แท้
เล็บก็งามอยู่ เล็บงาม เอ้า อันนี้ลูกเพิ่นบ่
แม่น
นี่ลูกเพิ่น
แม่น มองขายด้วยนี่เจ้ามองส่งต่างหาก
มองขาย มองส่งต่างหาก
บ่
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดครับ
อ๋อ เอาเบอร์มาก่อน
098
098
478
478
7985
7985 สาวน้อยหางดอกงามๆ นี่จักบาทนึง
16 ครับ
16,000 พี่น้องนะ เอาไปผสม เอาไป โอ้ หน้าด่างหางดอกครบเลย เสร็จเลยพี่น้องครับ หน้ากระด่างหางกระดอก พญาควาย ครับ คุณแม่คุณแม่ใหญ่บ่ เอาเบิ่งกันนะ คุณ สายพญาควาย
16,500
16,500 พญาควาย สาวน้อยพญาควาย มาเต็มเลยครับ หน้ากระด่างหางกระดอก ครบเสร็จอยู่ ครับ สายเขา
ตัวนี้สายเขาครับ
สายเขาครับ ค่าจักบาทครับคมนี่
ตัวนี้ผมเปิดไว้ 47 ครับ
47,000 สายเขา
แม่ท้องแล้ว 2 เดือนกว่า ลูกสาวเพิ่นน่ะ 5 เดือนครับ
ท้อง2 เดือนนะครับ
ครับผม2 เดือนครึ่ง
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดเนี่ยครับ
093 ครับ
093
018
018
6199
6199 พี่น้องครับ ห้อยสอนมุกดาหารนะครับ ครับ เบิ่งกันนะ
แม่เพิ่นเก่ง ลูกเพิ่นก็เก่งครับ ส่งลูกดีครับ
สวัสดีคุณชัยอุทุมพรนะครับ แม่ลูกดอน แม่ลูกดอนบ่เห็นเจ้าของนะครับ แม่ลูกดอน เจ้าของบ่อยู่นะครับ
ลูกเพิ่น ลูกสาวเพิ่นงามครับ ลูกสาว
สาวเลี่ยมดี สายขาวนะครับ โตดีนะ ข้อใหญ่ หลังใหญ่นะครับ สวงแคบ
นมแม่เพิ่นก็ดีครับ สุดยอด
ครับ ท้ายสวย